วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า กับกิจกรรม Honda Test Ride เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่เราชอบกันนะครับผมเอาขอลงทะเบียนก่อนแป๊บหนึ่งบอกเลยวันนั้นไปก็คือมีมีมีกิจกรรมอ่ะมันมีกิจกรรมแล้วเราก็อยากจะเข้าไปร่วมมาเนาะนี่ เอ็กซ์ เอ ดี วี พี่เขาก็ทำการสอนให้เราก่อนนะครับผมแล้วก็ test ให้ดูหนึ่งที่ ซึ่งเราก็อาสนใจนิดนึงก็ได้นี่ Honda เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย กับรถแบบอืมนี่มันสาย touring ชัดๆนะลองดูหนึ่งทีเออความรู้สึกก็แปลกดีเว้ยมันมีความทะมัดทะแมงนะถึงแม้รถมันจะดูใหญ่ๆโตๆซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นี่ของดี Honda หกห้าศูนย์ E Cut ตัว ซี บี อาร์ Full Fairing บอกเลยว่าคำรู้สึกแรกนะฮะงงงงทุกอย่างจริงๆเพราะว่ามันเข้าเกียร์แบบเฮ้ยเอาตรงๆนะเหมือนขับเวฟเลย <laughs> ตรงๆเหมือนมากแต่ว่ามีตบเกียร์ว่าวไปรอบนึงด้วยเข้าเกียร์ว่างฮะนี่ครับ Forza เจ็ดห้าศูนย์บอกเลยไอเนี่ย king king ในงานเพราะอะไรตอนแรกกะจะไปขับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์พอมาลอง Forza เท่านั้นแหละโอ้โหเปลี่ยนใจอยากได้แฟนจ๋าซื้อให้หน่อยเนี่ยครับบอกเลยว่าเข้าเมืองนี่โคตรสบายเหยียดขาอย่างสุดโอ้โหมาต่อกันที่ ซี บี หกห้าศูนย์ E ครับตัวนี้เป็นทรง Naked บอกเลยว่าก็ก็ naked อะครับพี่ขับสบายแบบนี้พี่จะให้ผมขับเวฟทำไมในเมื่อมันขับ ซี บี อาร์ เอ ซี บี หกห้าศูนย์ E คัได้โอ้โหขับง่ายสุดตายนี่ครับผมวันแรกกับความรู้สึกที่อยากไปขับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นี่คือสิ่งที่อยากไปขับพอขับจริงเท่านั้นแหละโอ้โหพี่ชายผมอายุแค่ยี่สิบเจ็ดทำไมผมรู้สึกขับ เอ็กซ์ เอ ดี วี แล้วผมเหนื่อยจังเลยเพราะว่าเห็นมันยาวแต่บอกเลยว่าวันนี้ Forza เจ็ดห้าศูนย์ แม่งของจริงว่ะเฮ้ยเนี่ยก็ทดลองขับได้จนถึงวันที่สิบธันวาคมนะครับมึงไปไม่ทันหรอกงานหมดแล้ว <laughs>